คุณผู้ชมคะศิษย์เก่าเราทำอะไรวันนี้ พามากันที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ มาที่ร้านนี้เลย หลายคนอาจจะเคยมา และอีกหลายคนอาจจะยังไม่เคยมา เอาละค่ะ ทักทายกันหน่อย พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเสรีอารีเพื่อนครับ ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านของตำบลมันยาวครับ คณะวิทยาศาสตร์นะครับ สาขาสัตวบาลครับ เทคโนโลยีการเกษตรครับ
เออมันเข้ากันใช่ไหมคะ พี่ขา
คือ <coughs> มันเหมือนกับว่าเราทำกินเองอยู่แล้วนะ แล้วทีนี้เริ่มจากที่เราทำของฝากมาก่อน นะพอทำของฝากปุ๊บมันมีลูกค้าที่เขาติดตามเราเข้ามา เรามีความสามารถในเรื่องของอาหารอยู่แล้ว
เมนูเด็ดของที่นี่คืออะไรคะ
ผัดไทย พยายามดึง วัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับน้ำผัดไทยเราก็ปรุงเองโดยใช้ เล่วหอมเข้ามาผสมใน เรื่องของวัตถุดิบที่เราทำน้ำผัดไทยนะครับ ซึ่งเวลากินเราจะรู้สึกแตกต่างว่าเราจะได้กลิ่นอายของ สมุนไพร ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอทราบชื่ออาจารย์ที่อยู่ในใจพี่หน่อยค่ะ สมัยเรียนมีไหมคะ
อาจารย์สิคลินครับ สิคลินวงศ์ชาจันทร์ซึ่งทุกวันนี้อาจารย์เขาก็พยายามให้กำลังใจแล้วก็พยายาม แนะนำนะครับให้คำปรึกษาที่ดีเสมอมานะครับ จะมาทานอาหารทุกเดือนแล้วก็ เขาก็จะชอบในเรื่องของน้ำพริกกะปิ ซึ่ง เมนูน้ำพริกกะปิเนี่ย พอมาทานที่ร้านนะครับเขาก็บอกว่า เขาทานได้แล้วก็เขาก็เป็น เมนูที่เขาชอบอีกเมนูหนึ่งครับ
อือหือ อร่อยจริงๆด้วยล่ะค่ะ ขอชื่อหน่อยค่ะ
จินตนาค่ะ จินตนาอารีเพื่อนคหกรรมค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ ปีนั้นเขาจะเป็นวทบ
อันนี้รางวัลอะไรคะ
ค่ะ เป็นแบบเกี่ยวกับสาขาที่เหมือนกับว่าเราจบมาแล้วก็เราทำงานตรงกับสาขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จบมาก็เปิดร้านเลยเหรอคะ
พอแต่งงานก็คือเหมือนอยากจะขายสินค้าของเราเนี่ยที่บ้านเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถ้าจะขายของฝากอย่างเดียวเนี่ยมันจะดึงลูกค้ายากเขาก็เลยพอดีพี่เสรีสามีเขามีฝีมือทางด้านอาหารก็เลยว่าจะลองเปิดร้านอาหารดูไหมคือคนอาจมาทานอาหารแล้วก็ซื้อของฝากด้วยหรือถ้าคนมาซื้อของฝากอาจจะแวะทานอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกลองดูลองเปิดจากร้านเล็กๆแล้วก็ขยายมาเรื่อยๆคหกรรมที่ลำไพเนี่ยอาจารย์เขาสอนเนี่ยเขาเน้นให้ปฏิบัติเป็นสัดส่วนใหญ่ เพราะอย่างจัดเลี้ยงจัดอะไรเนี่ยเขาจะให้นักศึกษามาช่วยทำจริง ก็เหมือนว่าเราก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้นแต่จริงๆแล้วก็โอเคค่ะนำมาประยุกต์ใช้ได้พอสมควรเพราะตอนนี้ก็ยังปรึกษากับอาจารย์บ้างในบางเรื่องก็ยังติดต่ออาจารย์อยู่
อ่ะให้ฝากอะไรถึงอาจารย์หน่อย
อาจารย์สุนีที่สอนอยู่นะคะคือมีปัญหาอะไรนี้ท่านจะให้คำปรึกษาทุกอย่างได้หมดก็คืออาจารย์เป็นอาจารย์จริงๆที่แบบ รู้สึกว่า ดีใจที่ได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านเลยค่ะ